ลงทุนคอนโดใกล้มหาวิทยาลัยกำไรสองเด้งค่ะ สำหรับมุมมองของนักลงทุนทั่วๆไปนะคะกำไรสองเด้งส่วนมากเขาจะดูแค่สองอย่างก็คือ capital gain capital gain ก็คือซื้อมาขายไปได้กำไรเพิ่มขึ้นและอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ yield ค่ะการปล่อยเช่าถ้าปล่อยเช่าระยะยาวได้กำไรดีไหมได้ yield ดีไหมกำไรสองเด้งก็คืออย่างน้อยเนี่ยต้องมีทั้งสองข้อนี้ขายต่อได้กำไรปล่อยเช่าก็ได้ yield ที่ดีค่ะทีนี้เรามาดูกันว่าคอนโดใกล้มหาลัยทำไมเราจะมองยังไงให้ดูว่ามีกำไรสองเด้งค่ะโครงการนี้ชื่อว่า Wonder เกษตรนะคะ Wonder เกษตรเนี่ยอย่างที่บอกพอบอกว่า Wonder เกษตรก็คือใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรค่ะนอกจากที่จะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะเพียงแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นนะคะก็ยังอยู่ริมถนนงามวงวานค่ะสามารถสัญจรไปมาสะดวกนะคะตรงนั้นนะคะเป็นทำเลที่ดีมีอะไรบ้างหนึ่งใกล้มหาวิทยาลัยสองใกล้กับโรงพยาบาลด้วยนะตรงนั้นมีนนทเวชนะคะแล้วก็ใกล้กับห้างเดอะมอลล์งามวงวานนะคะใกล้กับประปาใกล้กับการไฟฟ้านครหลวงนะคะซึ่งตรงนั้นนะคะก็ถือได้ว่าเป็นจุดที่เป็นทั้งแหล่งงานแล้วก็ที่พักอาศัยของคนเยอะแยะมากมายเลยนะคะอันนี้คือในเรื่องของทำเลค่ะส่วนที่บอกบอกว่าเป้าสองเด้งนั้นนะคะในเรื่องของ Capital Gain ค่ะการที่บอกว่า Capital Gain นั้นหมายความว่าถ้าคุณซื้อมาแล้วคุณขายไปณตอนนี้นะคะถือว่าได้ราคาดีทีเดียวเอาเป็นแค่ราคาเริ่มต้นนะคะราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ แปดหมื่น บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองนะคะถ้าใครสังเกตดีๆค่ะว่าคอนโดโซนนั้นนะคะเพียงแค่ข้ามถนนวิภาวดีไปอีกฝั่งหนึ่งของมอเกษตรนะคะตรงนั้นนี่คือ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อตารางเมตรถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตารางเมตรเลยนะคะและเพียงแค่ข้ามถนนมานิดเดียวเจอวันเดอร์เกษตรนั้นเพียงแค่ แปดหมื่น บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองนะคะจึงเรียกได้ว่าตรงนี้นะคะถือได้ว่าในอนาคตค่ะ Capital Gain เนี่ยสูงแน่นอนนะคะสามารถขายได้กำไรแน่นอนนะคะส่วนอีกเรื่องนึงนะคะในส่วนของการปล่อยเช่าค่ะจะบอกว่าโซนนี้นะคะถ้าใครเป็นนักลงทุนอยากจะปล่อยเช่านะคะก็สามารถปล่อยเช่าได้เพราะว่าห้องราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะราคาเริ่มต้นในการปล่อยเช่าก็ตั้งแต่ เจ็ดพัน จนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยห้องห้องไซส์ยี่สิบเจ็ดตารางนะคะก็คือเช่าตั้งแต่ หมื่นหนึ่ง ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะถือได้ว่าราคาค่าเช่านะคะดีทีเดียวค่ะซึ่งในงานนี้นะคะก็มีด้วยกันทั้งหมด สาม Blogger ที่น่าสนใจนะคะที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในการลงทุนค่ะว่า สาม คนนี้นะคะเขาลงทุนอะไรมาบ้างผิดพลาดตรงไหนบ้างนะคะเขาจะมาแชร์ในงานนี้แล้วเขาก็จะมาเล่าให้ฟังว่าการที่จะซื้อคอนโดต่างๆหรือว่าลงทุนนะคะได้กำไรสองเด้งต้องทำอย่างไรมาชี้เป้านะคะแล้วก็จะมาบอกเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับต่างๆค่ะสามคนนี้มีใครบ้างคนแรกนะคะก็คือพ่อบ้านบ้าคอนโดค่ะคุณปูนนะคะรู้จักกันดีเลยนะคะกับพี่ยุ้ยนะคะคุณปูนเนี่ยจะเป็นคนที่ ชอบลงทุนแนวปล่อยเช่า ซึ่งคุณปูนะคะก็จะถนัดแนวลงทุนปล่อยเช่านะคะ เขาจะปล่อยเช่าโซนขึ้นเหนือไปนะคะ ก็ตั้งแต่โซนเมเจอร์นะคะ รัชโยธินไปเรื่อยๆ เพราะว่าบ้านคุณปูนอยู่แถวสะพานสะพานใหม่ดอนเมืองนะคะ คุณปูนก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ท่านที่สองค่ะคือคุณป๊อปนะคะ Condo diary อันนี้เลยถือว่าเป็นเจ้าพ่อในเรื่องของการลงทุนเก็งกำไรเลยทีเดียวนะคะ คุณป๊อปเนี่ยนะคะก็จะมาเล่าถึง Capital Gain มุมมองว่าเราจะต้องดูคอนโดแบบไหน เลือกซื้อในราคาที่เท่าไหร่ เพื่อที่จะขายต่อหรือเก็งกำไรได้อย่างไร คุณป๊อปนี่น่าสนใจมาก ถ้าใครชอบในแนวเก็งกำไรนะคะ ต้องมาฟังคุณป๊อปค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือพี่ใหญ่ของเรานี่เองค่ะ เพจชื่อว่าโอภาสใหญ่ High Happy Investor ลองไปตามกันดูนะคะสำหรับพี่ใหญ่ค่ะ พี่ใหญ่ก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการลงทุนปล่อยเช่าต่างๆ พี่ใหญ่เนี่ยจะมีห้องเช่าโซนมหาลัยเยอะมากนะคะ ใครที่ชอบที่จะลงทุนในแนวโซนมหาลัยนะคะ ต้องมาฟังพี่ใหญ่ค่ะ และพี่ใหญ่เนี่ยเป็นแนว conservative เขาจะมีมุมมองแล้วก็วิเคราะห์อย่างดีในการที่จะเลือกลงทุนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่ก็จะมาเล่าข่าวนะคะ ให้ฟังว่าตอนนี้ที่วันเดอร์เกษตรนะคะเขาจะมีงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ เวลาเที่ยงค่ะ ใครที่สนใจไปงานนี้นะคะ สามารถกดลิงก์ลงทะเบียนได้ที่ใต้คลิปข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วไปพบกันในงานค่ะ